กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าชายรูปงามอยู่องค์หนึ่ง แต่พระองค์เป็นเจ้าชายที่ก้าวร้าวและเห็นแก่ตัวเป็นที่สุด เขาไม่เคยมีความรักให้กับใครเลย จึงถูกผู้วิเศษนางหนึ่ง ลงโทษ โดยเสกให้เจ้าชายกลายเป็นอสูรร้าย น่าเกลียด น่าชัง พร้อมกับให้ดอกกุหลาบแดงไว้ดอกหนึ่ง ดอกกุหลาบดอกนี้จะบานอยู่จนกว่าเจ้าชายจะทรงมีพระชนมายุครบ 21 ชันษา ก่อนกลีบกุหลาบกลีบสุดท้ายจะร่วง หากพระองค์ไม่สามารถเรียนรู้ที่จะรักใคร และได้รับความรักจากใครสักคน พระองค์จะต้องมีสภาพเป็นอสูรตลอดไป
รินเดเระจัง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเกม The Sims 3 ภาค โฉมงามกับเจ้าชายอสูรกันในตอนที่ 4 นะคะ ก็ต้นคลิปเนี่ยเราเห็นเจ้าชายอสูรไปแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้มอริสเนี่ยประดิษฐ์สิ่งของนะคะเพื่อที่จะ ไปงานประกวดเนาะสิ่งประดิษฐ์ตอนนี้นะคะมอริสกำลังประดิษฐ์อยู่เลยนะคะ
Oh, ooh. Ah,
ก็
ooh.
อันนี้เมื่อกี้พี่เรนเลือกให้ประดิษฐ์น้องหมา นะคะนี่ตอนนี้เรามีลูกตุ้มอันนี้แล้วก็มีน้อง
Ah, oh, oh,
หมานะคะ
ah, oh, fleck.
เป็น dog toy นะคะ <laughs> นี่ใกล้เสร็จแล้ว ดูสิเหมือนกับตัวแรกเลย
Ah.
อันนี้เมื่อกี้เราประดิษฐ์แล้วเราลองประดิษฐ์อย่างอื่นบ้างดีกว่า นะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาตั้งดู ก็ไม่ต่างกันเลยนะกับแบบแรกอะ เหมือนเลย <laughs> โอเคนะคะ ก็จะนำเจ้า
Ah, oh.
น้องหมากระป๋องนะคะ ไปงานประกวดเนาะ ก็เดี๋ยวให้มอริสนะคะ ขี่ม้าไปนะคะ ลองให้ประดิษฐ์อีกสักชิ้นหนึ่งพาไปสัก2ชิ้นแล้วกัน โอ้ยเบลหลับไปถึงไหนเนี่ย เบลตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว โอเค หญิงเบลตื่นแล้ว วันนี้นะคะก็โอ้ยตื่น10โมง เดี๋ยวไปทำกับข้าวดีกว่า โอเค เสิร์ฟอาหารเที่ยงนะคะ <laughs> เอาเป็นขนมปังแล้วกันทำง่ายๆนะคะ ตอนนี้น้องม้าของเราอยู่ในคอกนะคะกำลังกินฟางอยู่ อิ่มแล้วนั่นน่ะความหิว สังคมต้องการสังคม ให้ออกมาจากคอกนะคะ ออกมาออกมา กำลังเดินถอยหลัง น้องบลอง โอเค ออกมาแล้ว เจ้ามังกรนะคะ มังกรอยู่ไหนละหลับนะคะ เอ้า ทำไมมาอยู่หน้าบ้าน ปกติชอบไปหลับใต้ต้นไม้ ตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านละ โอเค เบลได้รับทักษะทำอาหารเพิ่มแล้ว เดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะมากินขนมปังของเบลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปงานประกวดกัน โอ้ นี่ค่ะ ได้เป็นแผนที่โลกนะคะ นี่แหละ สิ่งนี้แหละที่เราต้องนำไปประกวดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู โห สุดยอดมาก เป็นแผนที่โลก เฮ้ย รูปหัวใจ <laughs> เป็นแผนที่นะคะ เฮ้ย มอริสสุดยอด โอเค นำเจ้าสิ่งนี้นะคะ เฮ้ย ตอนนี้สายแล้ว สายแล้ว มอริสสายแล้ว พ่อไม่ต้องอาบน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้งานประกวดเนี่ยจะเริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งมอริสกำลังสาย อ้าว ยังมาเช็ดทำความสะอาดอีก งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะคะ ชุดให้กับมอริสดีกว่าเนาะ เป็นชุดประจำวันอันนี้นะคะ ใส่แล้ว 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 พ่อคะกินข้าวก่อนไหม ข้าวที่ไหนแล้วนั่นน่ะ พ่อคะกินขนมปังก่อน โอเค หยิบจานหนึ่งนะคะ ทำไมหญิงเบลไม่มาทำความสะอาด หญิงเบลไปอ่านหนังสือนะคะ พ่อรีบน่ะ กินสักคำหนึ่งก็พอ โอเค ตอนนี้พ่อรีบมาก แล้วเจ้าบลองตอนนี้ <laughs> เอา ลงไปเล่นกับพื้นแล้วนะคะ ไปแบบ <laughs> ไปถูไถกับหญ้า โอเค เดี๋ยวเราจะขี่เจ้าบลองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารีบไปงานกันเลย ความจริง ความหิว <laughs> เต็มแล้วนะคะ แต่เรากินพอเป็นพิธีไง ใช่ เบลอุตส่าห์ทำให้แล้ว พ่อไปก่อนนะลูกสาว ขอให้ชนะการประกวดนะคะพ่อ รีบเลยค่ะ ตาแก่ของเราต้องรีบแล้ว เร็ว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  ตอนนี้นะคะ จะบ่ายโมงแล้ว เร็วสิ โอเค ขี่ม้าเลย อึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบควบม้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลินดูจากสภาพแวดล้อมก่อนนะคะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่วนงานประกวดนะคะ เราไปประกวดกันที่โรงเรียนดีกว่าเนาะ ก็ระหว่างทางนะคะ เดี๋ยวให้มอริสเนี่ยใช้เส้นทางลัดมาโรงเรียน เหมือนกันในหนังเลยใช่ไหมล่ะที่ใช้เส้นทางลัด แล้วก็ไปโผล่ที่อสูรน่ะ ควบม้าไปเลยค่ะ ในหนังเขาก็จะมีหลายเวอร์ชันใช่ไหม แต่อันนี้พี่ลินอ้างอิงจากในเวอร์ชันในการ์ตูนนะคะ แล้วก็เวอร์ชันที่เอมม่าเล่นนะคะ ปี 2017 นี้เนาะ โอเค ควบไปแล้วค่ะ ไป วุบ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  โอ้ย มีขึ้นเนินด้วยนะเนี่ย โอ้ ขึ้นเขา นั่นไง นั่นที่ไหนน่ะ โอเค ควบไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย แล้วไง ใหญ่มาโผล่ที่นี่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ควบไปจนแบบว่า มาโผล่ที่ที่มีหิมะเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าม้า เจ้าม้าหนีกลับไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวสิ โอ้ หิวจะแย่อยู่แล้ว เฮ้ย นี่มันไส้กรอก โอ้โหย ขอกินหน่อยแล้วกัน หิวจะเป็นลมแล้ว แต่แกงฉันมันจะอดใจไหวได้ยังไง ตอนนี้นะคะ มอริสเนี่ยเข้ามาในปราสาทแล้วนะคะ ซึ่งก็เข้ามากินอาหาร อันนี้มีแค่ไส้กรอกนะคะ ไม่ได้มีแบบเวอร์วังเหมือนในหนังเนาะ เราก็มโนเองแล้วกันนะคะ ว่าแบบมันมีอาหารแบบเวอร์วังอลังการ อร่อยจริงๆ ตอนนี้อสูรอยู่ไหนนะ อสูรก็อยู่ที่ปราสาทแห่งนี้แหละค่ะ เดี๋ยวให้มอริสเนี่ย ไปเก็บดอกกุหลาบดีกว่านะคะ แล้วก็ทำให้อสูรเนี่ย คือแบบยอมไม่ได้ โอ้ยังมีอารมณ์แบบล้างจานให้เขาอีก โอ้โห ทัวร์บ้านเลยว่างั้นเถอะ มอริสนะคะ เดินมาเห็นดอกกุหลาบนะคะ สีแดงเลยกะว่าจะเก็บไปให้เบลนะคะ เพราะว่าเบลเนี่ยชอบดอกกุหลาบนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมอริสเดินมาใกล้ๆก่อน มาที่นี่นะคะ เร็วๆ เก็บดอกกุหลาบใส่กระเป๋าเลย นี่แหละ ลากใส่กระเป๋า
Tico, Tico, Plu.
<laughs> ลากใส่กระเป๋าไม่ได้ด้วยนะ นั่นแหละ เก็บฟุบ หลังจากนั้น เจ้านี่มัน ข้าอุตส่าห์ปล่อยให้เจ้ากินอาหาร แต่เจ้ายังจะมาเอาของรักของข้า อสูรเจอกับมอริสแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะต่อสู้นะคะ โอเค ตะคอกไปเลย ดูซิว่าหมาป่าเขาทำอะไรได้บ้างนะคะ กลัว กลัว โอ๊ย หมดสติไปแล้ว เฮ้ย มอริสหมดสติ เดี๋ยวนะพี่ลินดูแป๊บหนึ่ง หวาดกลัวนะคะ มอริสเริ่มจัดสติแตกเพราะความกลัว เขาได้แต่หวังว่าสิ่งที่เขากลัวที่สุดมันจะไม่เกิดขึ้น เฮ้ย ถึงกับหมดสติไปเลยในการเจอหมาป่าครั้งแรกนะคะ เจออสูรนั่นแหละ เฮ้ย ฉี่ราดเลย โอ้ย น่าสงสารน่ะ เอาดราม่าเฉยเลย จะไปไหนนะ จะไปนั่ง เอาทำไงต่อ เดี๋ยว คำรามอีกรอบนึงนะคะ จะไปทำให้เขากลัวอีกทำไม โอ้ยฉันกลัวแล้ว กลัวแล้วอสูรร้ายมันมีจริง จับมอริสนะคะ ขังไว้ที่ ชั้นใต้ดินนะคะ ถึงแม้ว่าในหนังนะคะ จะขังไว้ ที่ไหนนะ ที่หอคอยนะคะ โอเค ชั้นใต้ดินจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยกกำแพงขึ้น นี่จะเป็นแบบ เนี่ย เป็นคุกนะคะ เป็นคุกเพราะว่านี่ทำไว้อย่างนี้ <laughs> พี่ลินทำเอง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะล็อกประตูนะคะ ซึ่ง ล็อกไม่ให้มอริสเนี่ยออกมา เมื่อกี้เลือกอะไรนะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวให้มอริสเข้าไปข้างในก่อน โดนขังแล้วไม่งั้นอสูรจะกินมอริส <laughs> โอ้ยแดงแจ๋เลย โอเค เดี๋ยวให้ล็อกประตูไว้แล้วกันนะคะ ล็อกทุกคนเลย อ่ะ ไม่สามารถที่จะแบบออกแล้วเข้าได้ มอริสต้องอยู่ในคุกที่นี่ โอ้ยสงสารตาแก่ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น เอ้า เจ้าชายอสูรหลับเฉยเลย ไปค่ะ มีความน่าเอ็นดูนะคะ ง่วงนอน แต่ว่าห้องนอนห้องนี้เนี่ยเป็นห้องนอนเด็กนะ ใช่ ดูสิ มีตุ๊กตาหมีนะคะ โอเค ก็ตอนนี้ม้าเนี่ยวิ่งกลับไปที่บ้านเบล เบลก็น่าจะแบบว่า รู้แล้วแหละ เดี๋ยวเบลก็คงจะตามมาที่ปราสาทนะคะ มีความแบบน่าเอ็นดู แต่ว่าทำไมเนี่ย ตรงนี้มันดูแบบอ้วนๆน่ะ หน้าเจ้าชายอ่ะ จริงๆเจ้าชายก็แบบ ก็หล่อดีนะคะ จริงๆเจ้าชายก็หล่อดีนะ ดูเขี้ยวสิ โหย หมาป่า หลับ มีใส่แบบต่างหูสีดำด้วยนะ โอเค ก็อันนี้หิวด้วย เดี๋ยวเราให้หมาป่านะคะไปกิน นี่เราจะได้เล่นหมาป่าแล้ว ไม่รู้ว่าขังจนพ่อเบลจะตายหรือเปล่าเนี่ย ต้องรีบไปเล่นเบลนะ สำหรับคนรับใช้ที่เป็นสิ่งของเนี่ย อันนี้พี่ลินไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองคิดเนื้อเรื่องดูอีกทีนะคะ ว่าใน The Sims เนี่ยจะทำแบบไหนนะคะ มีความหิวข้าวละ อสูรของเรา โฉมงามกับหมาน้อย <laughs> ไม่ใช่หมาน้อยละโอ้ยดูท่าเดินสิ นี่แหละเราจะได้แบบเล่นอสูรกันนะคะ หลังจากที่เราเล่นแม่มด นางฟ้า แฟรี่ใช่ไหม แล้วก็แวมไพร์แล้วนะคะ ได้เล่นหมาป่าสักที โอ้โห กินแบบนี้เลยเหรอ โอ้ดูสิ ดูท่ากินซะก่อน เล็บเขาจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะ โอ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆโอ้ความหิวเต็มเลย นั่นแหละ กินไปลูกกินไป เดี๋ยวเราไปเล่นเบลดีกว่านะคะ ดูหน้าสิ เฮ้ย หลอนอะไรงี้ โอ้โห ถูน้ำด้วยนะ น้ำข้างบนแน่ๆเลย ที่มอริสฉี่ไว้นะคะ ฉี่ราด เดี๋ยวดูหมาป่าอีกสักนิด นั่นแหละ เดี๋ยวเบลนะคะ จะมาขอเปลี่ยนตัวกับพ่อเนาะ มาที่เบลแล้วค่ะ เบลออกมาเร็ว โอ๊ย เดี๋ยว เอ้ย ทำไมเบลใส่ชุดนี้เดี๋ยวนะ <laughs> ชุดนี้มันเป็นชุดที่เราใส่ที่ปราสาทนะคะ หน้าหนาว เบลเปลี่ยนชุดซะงั้นน่ะ โอเค แล้วพ่อหายไปไหนบลอง บอกมาสิว่าพ่อหายไปไหน เบลเปลี่ยนชุดกลับก่อนได้ไหม เอ้า บองฉี่ราดเลย บองกลัว โอเค เป็นชุดประจำวันนะคะ บลองพาฉันไปหาพ่อเดี๋ยวนี้ มาหาหนูเบล ขึ้นเลยค่ะ ขี่ม้าเลย เร็ว หนูเบล ควบไปเลย เบล เร็วๆ โอเค เปลี่ยนนะคะ โอเค ควบม้า ขึ้นมา เบลยังขี่ม้าไม่ถนัดอยู่เลยนะคะ แต่ด้วยความรีบที่จะต้องไปหาพ่อนะคะ เบลเอาอีกแล้ว <laughs> เบลเอาอีกแล้วนะ หลายรอบแล้วนะอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะควบกันไปที่ปราสาทนะคะ นี่ค่ะ ไปที่ปราสาทนะคะ ไปกับบลองเนาะ มีความเอ็นดูนะคะ แบบวิ่งไปไวไม่ได้อะ คือเบลเพิ่งจะขี่ม้าเป็นนะคะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเร่งระดับแล้วกัน จะให้ได้แบบดูเหมือนวิ่งไวนะคะ โอเค วิ่ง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  ตอนนี้หิมะเริ่มตกแล้วนะคะ ก็เข้ามาแถวใกล้ๆปราสาทแล้วนะคะ เบลยังมีความกลัวอยู่ <laughs> ตลกอะ พอกลอแล้วแบบดูสิคะ โอเค เราไม่เร่งระดับ เดี๋ยวเราดูหน้าเบลนะคะ เบลกำลังแบบ พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อต้องไม่เป็นอะไรนะ พ่อ หนูกำลังจะไปหาพ่อแล้ว ดูหน้าเบลสิคะ เบลเร็ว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  นี่ควบเร็วที่สุดแล้วนะ นี่เร็วที่สุดได้แค่นี้อ่ะ โอเค <laughs> เหมือนแบบวิ่งเหยาะๆอะค่ะ ไม่ได้แบบว่าไวมาก นั่นไงถึงแล้วข้างหน้านี่เองเบล ข้างหน้านี่เอง เร็ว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  โอ้ย ต้องไปหาพ่อ ดูท่าลงจากม้าสิคะ <laughs> เบล ทำไมเป็นงั้นน่ะ เบลลงดีๆนะ โอเค ใส่กระโปรงไงก็เลยควบลำบากหน่อย โอเค ตอนนี้ลงจากม้าแล้วนะคะ ไป เราจะเข้าไปข้างในกัน ไปเร็ว เบลเข้าไปข้างใน เข้าไปหาพ่อ เข้าไปหาพ่อ เข้าไปสิเบล เบลยังยืนอยู่ข้างนอกเลย นี่ไงเจอกับมอริสแล้วไป พ่อคะ นี่ไงเบลเจอพ่อแล้ว พ่อคะ พ่อคะ พ่อ เข้าไปกอดพ่อ อ้าว ประตูไม่ได้ล็อก <laughs> พ่อคะ พ่อ กอดเร็ว พ่อคะ เบลหนีไป อย่าอยู่ที่เบล ทำไมนะคะ ทำไมพ่อถึงอยู่ที่นี่ หนีไปลูก หนีไป เกิดอะไรขึ้นคะพ่อ อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เบลไปไหน เบลเข้ามาอยู่แทนพ่อสิ เบลมาที่นี่ เดี๋ยว อสูรมานี่แล้ว <laughs> เอาบังคับซิมยากจังเลยนะ เบลควรเจอกับอสูรสิ เข้าไปข้างใน เก็บหนังสือไว้เล่มหนึ่งนะคะ ส่วนมอริสนะคะ ตอนนี้หนีไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะล็อกประตูนะคะ ไม่ให้เบลออกมาเนาะ ล็อกทุกคนเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะมีใครเข้าหรือว่าออกมาได้นะคะ เบลมีหนังสือ2เล่มนะคะ มนต์รักกลางหิมะ กับเรื่องเสน่ห์รักเกินห้ามใจนะคะ เบลขออยู่ที่นี่ เบลต้องพูดกับอสูรก่อน เบลต้องตกใจสิ เจออสูรน่ะ อสูรต้องแบบว่ามาคำรามนะคะ โอเค มนุษย์หมาป่าคำรามใส่ ว้า เนี่ยแหละ ขู่ใส่เบล โอ้ย ฉันปวดท้องเหลือเกิน ฉันจะอยู่ที่นี่แทนพ่อของฉัน อสูรอย่าไป เบลมีความอ่านหนังสือในคุกนะคะ อสูรมานี่เร็ว ความจริงคือมันจะต้องมีฉากที่เจอแล้วช็อกใช่ไหมล่ะ แต่ว่า พี่ดินบังคับซิมยากนะคะ <laughs> ก็ให้เจอกันประมาณนี้นะคะ ก็เบลช็อกแล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าอยู่แทนพ่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อกลับไปแล้ว หรือเปล่า หรือยังอยู่ที่นี่ ทำไมยังเป็นรูปบ้านอยู่ โอเค ฉันโดนขังที่นี่ เอาละค่ะ เรื่องราวของเบลนะคะ ก็ประมาณนี้ อสูรก็นั่นแหละ ไปทำนู่นทำนี่นะคะ ใช้ห้องน้ำ หูดูสิ ปวดจะแย่อยู่แล้ว หญิงเบลนะคะ หญิงเบลต้องนอนที่นี่ แล้วหญิงเบลจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง เรื่องราวของเบลจะเป็นเช่นไรต่อนะคะ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะ <laughs> ตอนนี้พี่ลินเล่นมานานหรือยัง ก็ถ้าคลิปนี้สั้นไปอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าพี่ลินเล่นนานมากๆเลย แบบสลับครอบครัวไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะคะ ทั้งสภาพอากาศทั้งบลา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  ก็ยังไงนะคะ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์